ไฮไลท์บันเทิงเวิร์กพอยต์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ดู พบกับสีทุกวันในไฮไลท์บันเทิงเวิร์กพอยต์ฟังฟังและฟังให้เด วันนี้สีส่งน้องต้นแหวกออกไปฟาดกับตัวพ่อแห่งวงการข่าว ใครไม่ฟาดแต่พ่อฟาดอะยังไงไหนพาไปฟาดเซ
สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านวันนี้อยู่ในไฮไลท์บันเทิงเวิร์กพอยต์กับต้นแหวกอกเช่นเคยฮะวันนี้เรามีความพิเศษมาเสิร์ฟคุณผู้ดูเช่นเคยครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ดูทุกท่านไปบุกเบื้องหลังการทำงานของตัวบิดามารดาของข่าวเวิร์กพอยต์กัน ว่าแต่ละคนนั้นจะมีความดุดันขนาดไหน เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่คู่แรก คุณพ่อคุณลูกพี่ติ่งและพี่หยกกันเลยดีกว่า ว่าไงครับพี่ติ่งพี่หยก สวัสดีพี่หยกและพี่ติ่งฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นเกียรติมากๆที่แบบให้ไฮไลท์บันเทิงเวิร์กพอยต์มาบุกตรงนี้เลย
ค่ะ
สดๆในรายการเลย
อืม
เมื่อกี้คำว่า แบบเต็มหูเลยคุณพ่อ
เฮีย นี่เป็นสัตว์นะฮะเป็นสัตว์นะครับภาษาชื่อทางวิทยาศาสตร์เนี่ยคือตัววรนุชนะฮะแต่ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขาเรียกตัวเงินตัวทองเวลาเฮียขึ้นบ้านเนี่ยเขาไม่ให้พูดว่าเฮ้ยเฮียไม่ให้พูดแต่บอกว่าตัวเงินตัวทองเพราะว่ามันจะนำเงินนำทองเข้ามาแล้วมันเป็นสัตว์เศรษฐกิจอย่างที่บอกนะครับ
ทำไมต้องเป็นติ่งข่าวครับพี่ติ่งขา
คือติ่งข่าวนี่หูติ่งเนี่ยผมชื่อติ่งนะ
พี่ติ่งอะพี่ติ่งชื่อพี่ติ่งอะ
แล้วผมทำข่าวมา30กว่าปีแล้วเพราะนั้นผมคิดว่าข่าวเนี่ยบางทีมันยากพวกข่าวการเมืองข่าวเศรษฐกิจนะข่าวนโยบายข่าวอื่นๆที่มันยากเนี่ยมันก็ต้องถ้าเราเป็นติ่งข่าวจริงๆเราต้องรู้ละเอียดถ้ารู้ละเอียดเราต้องย่อยมันได้และถ้าย่อยมันได้ก็ควรจะเอามาเล่าให้มันสนุกได้
มาถึงลูกพ่อติ่งบ้างพี่หยกโอ้โห
ค่ะ
partner คู่ใจของคุณพ่อเลย
ค่ะ
ยังไงฮะในการนั่งประกบกับคุณพ่อมันกดดันขนาดไหนครับพี่
ความกดดันจะหายไปถ้าทำการบ้านมาดีเพราะว่าพี่ติ่งนี่ข้อมูลเขาเป๊ะมากแน่นมากแล้วบางทีนี่คือนอกสคริปต์ด้วยเพราะว่าข้อมูลในหัวเขาเยอะไงเราต้องทันเขามันถึงจะสนุกค่ะ
เอาสิ
คือจริงๆเด็กรุ่นใหม่ต้องมีคุณสมบัติอย่างเงี้ยปราดเปรียวเวอร์ไวนะฮะมีความรู้แล้วก็คือคุณรู้ไหมฮะถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราจะไม่มีความกลัวไอ้คนที่มันกลัวเนี่ยนะเวลาทำงานเนี่ยเพราะไม่รู้โดยเฉพาะคนที่ทำงานหน้าจอเนี่ยถ้าเกิดเราหลับเนี่ยคนดูหลับด้วยแล้วเขาก็หนีเราใช่ไหมเพราะนั้นต้องไม่หลับเราต้องปลุกเป็นระยะต้องทักครับก็ติ่งข่าวนะฮะมีทุกวันนะฮะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยนะฮะ
55
5:55มาแล้ว
ค่ะ
5:50เหอะ5:50นะฮะ
เดี๋ยวนี้เขาเวลาเขาเพิ่มขึ้น
5:50 นะครับแล้วก็มีวันอาทิตย์ติ่งข่าวสุดสัปดาห์ 9 โมงเช้านะครับ
ค่ะวันเสาร์อยู่ในชงข่าววันเสาร์ด้วยนะมีทุกวัน7วันเลย
ครับมีทุกวันเลย นะฮะ
วันอาทิตย์ก็จะได้ดูยาวๆหน่อยก็จะกินเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะใครที่เป็นแฟนติ่งข่าวเนี่ยเขาก็จะรอวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นฝากติ่งข่าวสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ด้วยนะคะยาวๆเลย9 โมงถึง9 โมงครึ่ง
ครับ
เอาเหานี่มันคู่หูฝีปากไฟลุกที่แท้ทรูเลยนะคะ พรุ่งนี้จะไปบุกไปส่องอะไรที่ไหนยังไง รอติดตามได้ในไฮไลท์บันเทิงเวิร์กพอยต์
ไฮไลต์บันเทิงเวิร์กพอยต์